โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่างเมย์นะครับเมืองสระบุรีนะครับผมห่างหายไปนานนะครับเพราะว่าเคลียร์งานเก่าๆด้วยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับแล้วก็ช่วงนี้งานใหม่ๆที่เป็นตามออเดอร์นะครับก็ไม่ค่อยได้ออกเพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ฝนตกติดต่อกันทำให้ทำงานไม่ได้เพราะว่าเตาผมเนี่ยมันอยู่กลางแจ้งนะครับผมไม่ได้ทำหลังคาเนาะเดี๋ยวก็จบครั้งนี้ก็คงจะทำหลังคาแล้วนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็หาเงินทุนอยู่ในการทำนะครับผม ก็โอเควันนี้มีมีดนะครับผมเกรดใช้งานเลยไม่ใช่ custom แบบตอกลายนะครับเป็นใช้งานแต่วิธีการอบชุบเหมือนกับ custom เลยนะครับผมมีการอบชุบอบคืนไฟมีการจัด grain เหล็กให้ละเอียดนะครับผมชุบด้วยน้ำมันนะครับ จัด grain เหล็กให้ดีนะครับเพราะนั้นคมจัดรักษาได้ดีมากๆนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่แบบว่ารักษาตลอดไปนะครับทุกอย่างมันมีการสึกกร่อนเนาะ ก็ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วม อยู่นะครับผมก็เลยทำงานค่อนข้างจะลำบากอันนี้ก็เลยมารีวิวกันหลังรถเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ดูเป็นคู่ๆนะครับผมเพราะว่ามันมีทั้งหมดเจ็ดเล่มนะครับเป็นมีดลาบนะครับผม อันนี้ออกแนวเหน็บเหนือนะครับผม อ่า เป็นคู่นี้นะครับ คมนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับผมยังไม่ทำให้เดี๋ยวก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ผมก็จะทำคมให้เป็นปกติแต่พอดีว่ามีเวลาว่างตอนนี้ก็เลยรีบเอามารีวิวก่อนนะครับผม <coughs> คู่นี้นะครับคู่ที่อ่าเลขสามนะ อ่าด้ามสามกับหนึ่งนะครับผม นะครับทรงนี้เลยนะครับผมมีดลาบยาวประมาณอ่า อ่าประมาณสิบถึง สิบจุดห้า นะครับผมมีบางเล่มสิบเอ็ดนิ้วนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดราคาเพิ่มแต่ว่าแต่ละคู่ ราคาแตกต่างกันนะครับเพราะว่าไม้กับปลอกคอเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ อย่างคู่นี้ด้ามเป็น ประดู่ลายนะครับประดู่ลายนะครับผม ให้ดูใกล้ๆ นะครับอุ้ยเห็นไหมเนาะ อ่ะไม่เห็นซะงั้นอ่ะนี่ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะจับมือเดียวของไม่มีเลยนะครับขาตั้งกงตั้งกล้อง นะครับ อ่ะประดู่ลายนะครับ โอเค อ่ะลืมดูเลย เหมือนเดิมนะครับอ่ะอันนี้ อันนี้จะห่างมาหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนที่ ตอนตอนที่เข้าด้ามผม ผมไม่ได้ไม่ได้ดูมันนะครับ ปล่อยจนมันแห้งลืมเลยนะครับ โอเค แต่ไม่มีผลในการใช้นะครับผมเพราะอัดด้วยอีพ็อกซี่นะครับเพราะมันก็จะแน่นนะครับอ่ะ คู่อย่างอันนี้นะครับเห็นเหมือนจะมีร่องแต่จริงๆแล้วเรียบเสมอเลยนะครับผมเรียบเสมอกันเลยนะครับ อัดด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ เป็นเกรดใช้งานนะครับผมก็จะไม่ได้ทำละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับผมปกติถ้าเป็น custom ตอกลายผมก็จะด้ามเนี่ยจะขัดจนเงาเลยนะครับเงาแล้วก็จับเนี่ยมันจะรู้สึกลื่นๆมือหน่อยนะครับผม เพราะแล้วแต่ลูกค้าสั่งผิวเป็นผิวเป็นผิวไฟเลยนะครับผมก็คือ ด้วยความที่ผมใช้ไฟฟ้ายังไม่ค่อยได้นะครับผม ก็ต้องตีเป็นการย้ำค้อนนะครับย้ำค้อนจนเป็นรูปทรงเลยนะครับเป็นรูปทรงมีดบางประมาณให้เหลือมิลสองมิลอย่างเงี้ยครับคมนะครับเพื่อที่จะ มาถึงก็รับ รับนะครับ รับใช้ได้เลยนะครับผมก็จะแทบไม่ได้ใช้เครื่องขัด ลูกหมูหรือตะไบเลยนะครับก็จะแต่งขอบนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นยากมากเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้านะครับไม่ใช่ไม่มีไฟฟ้า มันใช้ไฟฟ้าไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกน้ำมันท่วมนะครับ นะครับอันนี้เบอร์หนึ่งให้ดูนะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนะครับผมปลอกคอเป็นสแตนเลสนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งราคา ไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ อ่าโอเค อีกคู่หนึ่งนะครับผมให้ดูเป็นคู่ๆนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับผมเป็นด้ามไม้ดำดงนะครับผมดำดงดำๆเลยนะครับ ไม้แห้งแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ดำดงเหมือนกันคอเป็นสแตนเลสคู่อ่า ด้ามห้ากับหกนี่เห็นไหมครับผิวมันเป็นผิวไฟเลยครับเนี่ยนะครับ อย่างว่านะครับเป็นงานใช้นะครับแต่วิธีการอบชุบก็เหมือนปกติทั่วไป ที่ผมใช้ปกตินะครับ อ่าสันประมาณห้ามิลนะครับอันนี้ก็ลูบไปแบบว่าสนิทเหมือนกันนะครับผม เหมือนกันนะครับ ยาว อ่าสิบถึง สิบจุดห้า นะครับผม อ่านี่ก็เหมือนกันเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเพื่อนว่า โอเค เหล็กแหนบนะครับผม เหล็กแหนบ อ่าคู่นี้คู่ห้าหกนะครับ อ้อลืมบอกไปว่าด้ามผมก็ไม่ได้ทำใหญ่มากนะครับ จับ ก็ ถนัดมือพอดีนะครับทำเล็กๆนะครับผม อ่าต่อไปนะครับเป็นปลอกคอ ทองเหลืองนะครับ คู่นี้เนี่ย ตรงคอมันนะครับผมมันจะไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะครับผมพอผมคิดว่า เออลองทำไม่ถึงหนึ่งนิ้วดูนะครับผมมันก็น่ารักน่ารักดีนะครับผมคู่เจ็ดกับคู่สี่นะครับ อ่า อันนี้เป็น ไม้ดำดงเหมือนกันนะครับผม ยาวอันนี้เป็นสิบเอ็ดนิ้วนะครับสองอันเนี้ยสิบจุดห้าถึงสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดในใต้คอมเมนต์นะครับ อันนี้ผมทาน้ำมันไว้ให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกเนาะมันจะได้ไม่เป็นสนิมนะครับเป็นน้ำมันมะกอกนะครับไม่มีอันตรายนะครับผม อ่ะ ข้อเหมือนเดิมนะครับผมสนิทเหมือนเดิมนะครับ มันมองไม่ นี่นะครับคอสนิทเหมือนเดิมนะครับ อ่ะนี่ นะครับ ก็ก็ก็สวยดีนะครับ เอาไปลาบนะครับลาบอย่างนี้ ลาบสองมือนะครับ <coughs> ทางเหนือเนี่ยมีดลาบนะครับใช้ลาบนี่ครับสองมือจับอย่างเงี้ยแล้วก็ลาบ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 นะครับให้เนื้อเนี่ยเนียนละเอียดให้มันเข้ากันเลยนะครับ เขาถึงเรียกว่ามีดลาบนะครับผมก็มีน้ำหนักเบาคู่นี้มีน้ำหนักเบานะครับเอาไปลาบนี่สบายๆเลยครับ อ่าโอเคเดี๋ยวดูก่อน เจ็ดกับสี่นะครับผมคู่นี้เจ็ดกับสี่นะครับอ่าทีนี้มาดูอันสุดท้ายนะครับผมด้ามสุดท้ายนะครับ เล่มสุดท้ายเนาะเล่มสุดท้าย เล่มนี้เป็น เป็นเหล็กดีหน่อยนะครับผมเป็นเหล็กอ่าจอบหมุนนะครับผมได้มาหนาแปดมิลเนี่ยนะครับแต่นี่ตีเหลือประมาณหกมิลนะครับ ตีลดลงเหลือหกมิลข้อนะครับเรียบเหมือนเดิมนะครับ เป็นทองเหลืองเบอร์สอง ด้ามเป็นดำดง นะครับยาวเนี่ยสิบเอ็ดนิ้วเลยนะครับผมสิบเอ็ดนิ้วเลย ผิวเป็นผิวไฟนะครับผม <coughs> นะครับ สวยนะครับเล่มนี้ เบอร์สองนะครับผม ต้องบอกว่า ทั้งหมดเจ็ดเล่มนะครับทำเป็นเกรดใช้งานเป็นเกรดพื้นบ้านเลยนะครับผมแต่ว่าวิธีการอบชุบก็จะ ดีหน่อยนะครับผมด้วยเตาควบคุมอุณหภูมินะครับผม มีการตั้งเวลาอะไรพวกนี้เพื่อจัดองค์ประกอบจัดเกรดของเหล็กเพื่อให้มันค่อนข้างที่จะดีนะครับผม <coughs> ก็ได้เท่านี้ครับประมาณเดือนที่ผ่านมาผมทำได้เท่านี้จริงๆเพราะว่า ไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำมันท่วมต้องเก็บของนะครับ ก็เลยทำชุดนี้ขึ้นมาเพื่อ <laughs> เดี๋ยวจะเอา เงินทุนไป ทำ ซ่อมแซมนะครับผมลงมีดกับที่พักต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ ใต้คอมเมนต์นะครับผมตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดนะครับผม เดี๋ยวก็ไปดูถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมสามารถปิดในใน YouTube นี้ได้เลยนะครับผมก็ไปตรงคอมเมนต์นะครับ พิมพ์คำว่าปิดนะครับผมแล้วก็ตามด้วย เลขนะครับ ปิดแล้วก็สมมติจะปิดเบอร์นี้ก็ ปิดแล้วก็เลขพิมพ์เลขสองนะครับผมแล้วก็ใส่เบอร์โทรของตัวเองครับเดี๋ยวผมจะทำการติดต่อกลับไปนะครับผม ทุกเล่มเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลงวันนี้แหละนะครับผมวันนี้วันอะไรเนี่ย วันอาทิตย์เนี่ยครับโอเคเดี๋ยวลงให้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ